มาเพื่อนกับ Isuzu ตอนเดียวรถนั่งโดยสารที่สำคัญคือมีคันเดียวเลยปีสิบเก้านะเพื่อนนะเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรสภาพโคตรดี และที่สำคัญราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญที่เห็นอยู่นี้ยังไม่ได้จบนะเขาไปปรับไปเคลมตามใบเคลมตอนที่รถกลับมาจากเช่านะครับเดี๋ยวผมมาปรับต่อให้นะครับนี่ทะเบียนนี้ สี่เก้าสามสอง เผื่อใครหาเอาไปใช้งานเพื่อนดูคานเดิมนะครับ น็อตเดิมเพื่อนดู นี่ฝากระโปรงไม่เคยแกะ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลย หนึ่งจุดเก้า Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เนี่ยเพื่อนดู คิว ซี เพจยังอยู่อยู่เลย เนี่ยรถคุณภาพเพื่อน เผื่อใครหาอยู่รถประหยัดประหยัดน้ำมัน เอาไปใช้งานปกติก็ได้เพื่อนเอาไปเอาไปใช้ตามหัวไร่ปลายนาเรายังได้เลยเพื่อนนะขับไปไร่ไปนาไปสวนเราได้เลยนะครับเอาไปขายของต่อยังได้เลยเพื่อนอ่ะนี่ดู ยางได้ยางปียี่สิบสี่นะเพื่อนนะยางปียี่สิบสี่ยางบั้งเลยเหลือๆเลย ยาวๆนี่ตามนี้ แล้วก็ภายในเพื่อน เป็นมือหมุนนะเป็นมือหมุน พวกนี้ผมเก็บให้หมดนะเพื่อนไม่ต้องห่วงแล้วก็ไอ้ตัวนี้ซ่อมให้นะบอก กุญแจได้มาครบเลย เพื่อนๆดูเลขไมล์ครับเนี่ย เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันกับหกร้อยสี่กิโลเมตรครับ นี่รูปภาพไม่ชัดเจนเดี๋ยวขอนอกรอบได้เพื่อนผมมีถ่ายไว้อยู่นะครับเนี่ยเกียร์เดินหน้าหกสปีดเกียร์ธรรมดาภายในดูดีมากครับไม่ช้ำไม่อะไรเลย มีแค่นิดๆหน่อยนะครับตามสภาพนี่เดี๋ยวซ่อมให้ โอ้โหเพื่อนดู นะครับเป็นอีกหนึ่งคันเนี่ยเขาเอาไปเคลมฝั่งนี้มาก็คือไปทำสีหาให้ใหม่ตามไปเคลม นะครับ ผมก็จะมาปรับต่อให้เพื่อนอีกแมงไม่จบนะครับสวยกว่านี้แน่นอนไม่ต้องห่วงอยู่ในมือผมแล้ว ดูแลให้อย่างดีแน่นอนนะเพื่อนนะกันชนเสริมท้าย นี่เวลาเราขึ้นก็เปิดอย่างนี้มีที่นั่งเบาะอย่างสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ผนังผนังพิงก็เป็นเบาะนุ่มๆมีผ้าใบกันฝนให้ตรงหัวเก๋งนั่นก็สามารถวางของได้ นะเพื่อนนะเผื่อใครหาเอาไปใช้งานเพื่อน เนี่ย สามารถเอาไปต่ออาชีพหรือเอาไปทำมาหากินอย่างอื่น ได้เลยนะ ก็เอามานำเสนอเพื่อนๆพอรถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เองเพื่อน นะครับราคามันมาพร้อมเลย นะครับก็จัดให้ มามาดูเอกสาร ดูเบลเลยเพื่อนเพราะว่าคันเอกสารยังไม่มานี่ สองศูนย์หนึ่งเก้าแท้ๆครับนี่แหละรถเดิมๆเพื่อนๆดูสติกเกอร์ยังสวยๆอยู่เลยนี่แหละคือรถเดิมครับ นี่แหละเอาแบบนี้ไปใช้งานเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังหารถกระบะตอนเดียว ประหยัดประหยัดน้ำมันก็ Isuzu นี่แหละครับและที่สำคัญได้โครงสร้างแบบนี้ด้วยใครอยากได้นะครับไม่ว่าอยู่แห่งไหนของประเทศไทยเพื่อนๆสามารถที่ทักไลน์หรือทักเบอร์โทรอยู่ด้านหน้ามาได้เลยนะครับอยู่ไหนอยู่ใกล้อยู่ไกลซื้อได้หมดโอเคใครอยากได้ทักมาไปแล้วสวัสดีครับ